ครับพ้อกันนี่นะครับมื้อนี้กับพ่อใหญ่จารย์หมาน พ่อใหญ่จารย์หมานจะพาไปยามจั่นคือกันเลยพี่น้อง พาไปยามจั่น เช้าวันที่สิบแปดของเดือนกรกฎาคมวันอาทิตย์มื้อนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปยามจั่นนำกันพี่น้องไปยามจั่นนำกัน ลั่นบ่น้อจั่นนี่เนาะ ลั่นอยู่พี่น้องลั่นอยู่ จั่นหลังเก่านี่ละลั่นอยู่เดี๋ยวลงไปเอาก่อนพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องไปเบิ่งนำกันบัดนี้จะได้ปลาหยังหมานคือสุกก่อนบ่ โอ้ได้ปลาดุกพี่น้อง ได้ปลาดุกตัวหนึง ได้ป่นอยู่พี่น้องมื้อนี้ ปลาดุกปลาดุกน้อย ตัวก็บ่น้อยปานใดหรอก ลาบก็ได้อยู่ แล้วคาบเช้าอยู่พี่น้องเอาซ้ำนี่ซะเกิน